สำหรับเทคนิคการฉีดฟิลเลอร์สะโพกของหมอขนมนะคะ เริ่มต้นขั้นแรกนะคะ หมอจะทำการประเมินรูปทรง ร่วมกันกับคนไข้ถึงทรงสะโพกที่คนไข้ต้องการ โดยปกตินะคะ ทรงที่เป็นแบบพื้นฐานเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ทรงค่ะ แบบแรกนะคะคือสไตล์ Asian นะคะ แบบที่สองคือเป็น buttock สไตล์ Western และแบบที่สามนะคะเป็นรูปสะโพกหรือรูปก้นฉบับสาวลาตินค่ะ ซึ่งแต่ละแบบนะคะก็จะมีความใหญ่หรือว่าความผายของสะโพกเนี่ยในแต่ละรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป เทคนิคที่สองนะคะ หมอจะเลือกใช้ cannula technique ค่ะ cannula technique คือการใช้เข็มปลายทู่ในการฉีดฟิลเลอร์บริเวณสะโพกเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีความเรียบเนียนลดโอกาสในการเป็นก้อน และเทคนิคที่สามนะคะคือ vector lifting ค่ะ การใช้เวกเตอร์เข้ามาช่วยออกแบบทรงสะโพกให้กับคนไข้ จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ นอกเหนือจาก volume หรือว่าสะโพกที่ผายออกแล้ว ดูมีความลิฟต์นะคะ หรือว่าสะโพกเนี่ยได้ผลในเรื่องของการยกกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ การดูแลตัวเองภายหลังการฉีดฟิลเลอร์สะโพกคนไข้สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ประการแรกเลยนะคะ เราอาจจะมีความรู้สึกเจ็บหรือว่าตึงตำแหน่งที่ทำการฉีดฟิลเลอร์สะโพกไป เพราะว่าตัวฟิลเลอร์นะคะเขาก็จะมีการอุ้มน้ำแล้วก็ขยายออกนะคะ ช่วงที่คนไข้ตึงนะคะ จะอยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ซึ่งระหว่างนี้ถ้าบางท่านที่รู้สึกว่าสะโพกตึงมากนะคะ ก็สามารถทานยาในกลุ่มแก้ปวดเพื่อบรรเทาอาการช่วยได้ค่ะ โดยอาการก็จะหายสนิทนะคะ ในช่วงระยะเวลาไม่เกิน สอง สัปดาห์ค่ะ อย่างที่สองนะคะ การดูแลตัวเองเนี่ยหมอก็จะแนะนำไม่ให้คนไข้นะคะ ออกกำลังกายหนักๆ โดยเฉพาะ weight training ปั้นก้นนะคะ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อขยายนะคะ มันก็จะส่งผลกระทบกับตัวฟิลเลอร์ของเราได้ โดยการห้ามออกกำลังกายหนักนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงแค่ประมาณ สองถึงสาม วันแรกเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ประการที่สามนะคะ งดนอนท่าเดิมโดยไม่ขยับเนี่ยในช่วงระยะเวลา สิบสอง ชั่วโมงค่ะ ถ้าหากเป็นช่วงสั้นๆไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าสมมติว่านอนยาวเกิน สิบสอง ชั่วโมง แนะนำให้คนไข้เปลี่ยนท่าค่ะ